การเป็นคนที่ฉลาดและน่าเกรงขาม ในด้านจิตวิทยาคือการเข้าใจตัวเองและผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้ง ใช้ความรู้ทางจิตวิทยาในการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และสร้างอิทธิพลต่อคนรอบข้าง ด้วยวิธีที่มีความรับผิดชอบและเหมาะสม นี่คือแนวทางที่จะช่วยพัฒนาในด้านนี้ 1. เข้าใจจิตใจของตัวเอง การทำความเข้าใจเกี่ยวกับอารมณ์ และความคิดของตัวเองช่วยให้คุณสามารถควบคุมอารมณ์ และการกระทำได้ดียิ่งขึ้น เช่นการฝึกสติหรือการใช้เทคนิค การหายใจลึกๆ เพื่อลดความเครียด และรักษาความสงบ ในสถานการณ์ที่ท้าทายการเข้าใจจิตใจของตัวเองในฐานะคนที่ฉลาดและน่าเกรงขามเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งและเกี่ยวข้องกับทั้งด้านจิตวิทยา และการตระหนักถึงลักษณะบุคลิกภาพของตัวเอง การที่คุณสามารถรับรู้และเข้าใจจิตใจของตัวเองอย่างลึกซึ้งทำให้คุณสามารถควบคุมและใช้มันในการตัดสินใจและการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ดีขึ้นในด้านจิตวิทยาบุคลิกภาพและการแสดงออกเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะบ่งบอกถึงลักษณะความฉลาดและน่าเกรงขามของบุคคล ซึ่งสามารถอธิบายได้ผ่านหลายมุมมองดังนี้ การรับรู้ตัวเองคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด หากคุณเข้าใจถึงความรู้สึก ความคิด และการกระทำ คุณจะสามารถเข้าใจแรงจูงใจของตัวเอง และควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น การตระหนักถึงความฉลาดของตัวเอง และความสามารถที่มีก็ช่วยให้คุณสามารถใช้พลังงานที่มีอย่างมีประสิทธิภาพ และแสดงออกในวิธีที่ให้ผลดี การสร้างภาพลักษณ์ที่น่าเกรงขาม การที่คุณดูน่าเกรงขาม อาจไม่ได้หมายถึงการแสดงออกที่ดุดัน หรือเกินจริง แต่มันคือการที่คุณมีความมั่นใจในตัวเอง และสามารถสร้างบรรยากาศที่มีความเคารพ และให้เกียรติจากผู้อื่น นอกจากนี้ยังรวมถึงการทำตัวให้ดูมีความสามารถที่โดดเด่นในสถานการณ์ต่างๆ ต่อมาการควบคุมอารมณ์คนที่ฉลาดจะมีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ และรู้จักการใช้มันในทางที่สร้างสรรค์ ซึ่งรวมถึงการเข้าใจและตอบสนองต่ออารมณ์ของผู้อื่นได้ดี การมี EQ สูง เป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีและจัดการกับสถานการณ์ที่มีความตึงเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และการเข้าใจและจัดการกับความกลัวเป็นอุปสรรคสำคัญในการที่เราจะใช้ความสามารถของเราอย่างเต็มที่คนที่ฉลาดและมีความมั่นใจในตัวเองจะเข้าใจความกลัวของตัวเอง และเรียนรู้ที่จะจัดการกับมันได้อย่างมีสติ ไม่ปล่อยให้มันขัดขวางการตัดสินใจหรือการแสดงออกของตัวเอง ต่อมา 2 พัฒนาความสามารถในการอ่านคน การสังเกตภาษากาย และการรับรู้สัญญาณที่ไม่พูดออกมาจากผู้อื่น เช่นการมองตาท่าทางหรือเสียงพูด ช่วยให้คุณเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ดีกว่า และทำให้คุณสามารถสร้างการตอบสนองที่มีประสิทธิภาพ การพัฒนาความสามารถในการอ่านคนเป็นทักษะที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องการแสดงออกถึงความฉลาดและความน่าเกรงขามการอ่านคนไม่เพียงแต่ช่วยให้เราสามารถเข้าใจคนอื่นได้ดีขึ้น แต่ยังช่วยให้เรารู้วิธีการตอบสนองและปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในทางจิตวิทยาและการบริหารอารมณ์ การสังเกตภาษากายเครื่องมือที่ทรงพลังในการอ่านคน เพราะคนมักจะไม่สามารถควบคุมการแสดงออกทางภาษากายได้ทั้งหมด ดังนั้นการสังเกตท่าทางการเคลื่อนไหวการยืน หรือการนั่งสามารถบอกอะไรได้มากมาย การฟังอย่างตั้งใจการฟังที่มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่การรับฟังคำพูดแต่ยังหมายถึงการฟังทั้งน้ำเสียงและบริบทของคำพูดนั้นๆ คนที่ฉลาดในการอ่านคนมักจับสัญญาณจากการเปลี่ยนแปลงของน้ำเสียง หรือคำพูดที่ไม่ตรงไปตรงมาของคนอื่น ต่อมาการอ่านอารมณ์การเข้าใจอารมณ์ของคนอื่น เป็นทักษะสำคัญในการอ่านคน การรู้จักและระบุอารมณ์ที่คนอื่นกำลังรู้สึกสามารถช่วยคุณตอบสนองได้เหมาะสมมากขึ้น ต่อมาการอ่านสถานการณ์ในการอ่านคนอย่างฉลาด เราต้องสามารถเข้าใจ บริบทหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้การแยกแยะสถานการณ์ต่างๆ เช่น สถานการณ์ที่เป็นทางการหรือไม่ทางการจะช่วยให้คุณประเมินและตอบสนองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมา 3 การใช้ความนิ่งเพื่อสร้างอิทธิพลคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์มักจะดูน่าเกรงขาม เพราะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดี การมีอารมณ์สงบและไม่ตอบสนองตามอารมณ์ จะช่วยให้คนอื่นเห็นคุณค่าและความมั่นคงของคุณ การใช้ความนิ่ง หรือการรักษาความสงบในสถานการณ์ต่างๆ เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ทรงพลังในการสร้างอิทธิพล และเพิ่มความน่าเกรงขามในตัวคุณในทางจิตวิทยาความนิ่งไม่เพียงแต่หมายถึงการไม่แสดงออกทางอารมณ์ หรือความเครียดแต่ยังเกี่ยวข้องกับการแสดงออกที่มั่นคงมีสติ และสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้ความนิ่งสามารถเสริมสร้างความน่าเกรงขามและความฉลาดในการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างมาก ต่อมาการควบคุมอารมณ์ ในสถานการณ์ตึงเครียดความสามารถในการรักษาความนิ่งในสถานการณ์ที่มีความตึงเครียด หรือเมื่อเผชิญกับความกดดัน จะช่วยให้คุณดูเป็นผู้นำที่มีสติ และสามารถตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ การไม่แสดงออกที่เกินไปเช่นความโกรธ หรือความวิตกกังวลทำให้คนรอบข้างมองว่าคุณเป็นคนที่มีอำนาจในการควบคุมสถานการณ์และจะรู้สึกถึงความมั่นคงในตัวคุณ ซึ่งช่วยเพิ่มความเคารพจากผู้อื่น ต่อมาการสร้างความเคารพจากการแสดงออกที่มั่นคง การที่คุณไม่ตอบสนองอย่างกระตือรือร้นในทุกสถานการณ์ทำให้คุณดูมีความมั่นคง และไม่หวั่นไหวง่าย การไม่แสดงท่าทีที่เร่งรีบ หรือไม่รีบตัดสินใจเกินไปส่งผลให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้ง และคิดให้รอบคอบก่อนที่จะกระทำอะไร ซึ่งทำให้พวกเขาเคารพในตัวคุณมากยิ่งขึ้น ต่อมาการใช้ความนิ่งเพื่อควบคุมสถานการณ์ในหลายสถานการณ์ การแสดงออกในเชิงที่นิ่ง โดยไม่รีบร้อนตอบสนองหรือพูดอะไรออกไปสามารถช่วยให้คุณควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น จะทำให้ผู้อื่นเริ่มรู้สึกถึงอำนาจในการตัดสินใจของคุณ และคุณจะสามารถควบคุมการไหลของบทสนทนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5. การเข้าใจจิตวิทยาของการควบคุมกลุ่มการสร้างอิทธิพลในกลุ่มหรือสังคมทำได้ โดยการเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ เช่นการสร้างความเชื่อมั่น การให้คนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่คุณสร้างขึ้น ถึงการรู้ว่าเมื่อใดควรให้พื้นที่หรือยอมรับความแตกต่างเพื่อรักษาความสมดุล เป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญสำหรับการเป็นผู้นำที่ฉลาดและน่าเกรงขามเมื่อคุณสามารถควบคุมและนำพากลุ่มไปในทิศทางที่ต้องการได้ คุณจะสามารถสร้างความเคารพจากผู้อื่น และแสดงออกถึงอำนาจและความมั่นใจในการตัดสินใจต่างๆ การเข้าใจจิตวิทยาของการควบคุมกลุ่ม ช่วยให้คุณเข้าใจความรู้สึก ความต้องการ และพฤติกรรมของสมาชิกในกลุ่ม และใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อการจัดการและสร้างอิทธิพลได้อย่างมีประสิทธิภาพ 6. การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์คนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ จะสามารถจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง และเข้าใจอารมณ์ของคนอื่นได้ดี พวกเขาจะรู้จักวิธีการสร้างแรงบันดาลใจ และการจัดการกับความขัดแย้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ 7. การเป็นผู้นำที่เข้าใจผู้อื่น เมื่อคุณสามารถเข้าใจ และให้ความสำคัญกับความต้องการและแรงจูงใจของผู้อื่น คุณจะมีอิทธิพลที่สามารถดึงดูดความเคารพและความน่าเชื่อถือจากผู้อื่น อย่างไรก็ตาม การใช้ทักษะจิตวิทยาเหล่านี้ทำให้คุณสามารถสร้างภาพลักษณ์ที่ฉลาด และน่าเกรงขามในทางที่มีจริยธรรม และเป็นธรรมชาติคนอื่นจะรู้สึกเคารพคุณไม่เพียงเพราะความรู้แต่ยังเพราะความเข้าใจในจิตใจมนุษย์ และความสามารถในการจัดการสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้ดี สรุปทริคการเป็นคนที่ฉลาดและน่าเกรงขามในด้านจิตวิทยาเข้าใจคนอื่น Empathy ฟังและเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น ควบคุมอารมณ์ Emotional Control ควบคุมอารมณ์ ในสถานการณ์ตึงเครียดใช้ภาษากาย Body Language แสดงท่าทางมั่นใจและเชื่อมั่นฟังมากกว่าพูด Active Listening ฟังคนอื่นอย่างตั้งใจ พูดอย่างมั่นใจ Persuasiveness พูดอย่างตรงไปตรงมาและมั่นใจ พัฒนาความรู้ Knowledge มีความรู้หลายด้าน ใช้ความเงียบ Silence ใช้ความเงียบสร้างอิทธิพลรักษาระยะห่าง Boundaries ตั้งขอบเขตที่ชัดเจนในความสัมพันธ์ การเป็นคนที่ฉลาด และน่าเกรงขาม ในด้านจิตวิทยาต้องใช้การเข้าใจในตัวเอง และคนอื่น รวมถึงการใช้ทักษะการสื่อสารและการสร้างความสัมพันธ์ ที่มีอิทธิพลนี่คือทริคบางประการที่จะช่วยพัฒนาทักษะจิตวิทยา และเพิ่มความน่าเกรงขามการสร้างภาพลักษณ์ที่ฉลาด และน่าเกรงขามในด้านจิตวิทยามักจะมา จากการมีความมั่นใจในตัวเอง และการเข้าใจและจัดการกับคนรอบข้างอย่างมีประสิทธิภาพ